ชีวิต ไม่ได้ยุติธรรม แค่ตรงไปตรงมา ชีวิตที่กำลังดำเนินอยู่ต่อหน้าทุกคนนี้ เป็นสิ่งที่มนุษย์พยายามอธิบายมาตลอดว่า เหตุใดบางคนจึงได้สิ่งที่ปรารถนาโดยไม่ต้องดิ้นรนมากนัก ขณะที่บางคนแม้จะทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ กลับได้เพียงความว่างเปล่า ความรู้สึกเช่นนี้ทำให้คำว่าความยุติธรรมถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นเครื่องชั่งตัดสินโลก แต่มนุษย์มักลืมไปว่า ความยุติธรรมที่ใจเรียกร้องนั้น ตั้งอยู่บนความคาดหวังของตน ไม่ได้ตั้งอยู่บนความจริงของธรรมชาติ ชีวิตจึงถูกกล่าวโทษว่าโหดร้าย เอนเอียง หรือไม่เห็นหัวใคร ทั้งที่แท้จริงแล้ว ชีวิตไม่เคยมีเจตนาเช่นนั้นเลย ธรรมชาติไม่รู้จักการอธิบาย ไม่รู้จักการแก้ตัว และไม่รู้จักการปลอบประโลม ธรรมชาติมีเพียงการดำเนินไปตามเหตุปัจจัยที่เชื่อมโยงกันอย่างซื่อตรง สิ่งใดเกิดขึ้นย่อมมีที่มา สิ่งใดดับไปย่อมมีเงื่อนไขรองรับ ความตรงไปตรงมาของชีวิตอยู่ตรงการไม่บิดเบือนผลของเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเหตุที่ใครพอใจหรือไม่พอใจ เมื่อใจมนุษย์ยังมองโลกผ่านความอยากและความกลัว ความจริงเช่นนี้ย่อมกระทบใจอย่างรุนแรง เพราะมันไม่สอดคล้องกับภาพชีวิตในอุดมคติที่ถูกสร้างขึ้นในขีดเข็น
เมื่อเกิดความสูญเสีย ใจมักถามว่าทำไมต้องเป็นเช่นนี้ เมื่อประสบความล้มเหลว ใจมักโทษว่าชีวิตไม่ยุติธรรม แต่คำถามเหล่านั้นเกิดจากการมองเพียงช่วงสั้นของกระแสเหตุและผล ชีวิตหนึ่งชีวิตไม่ได้เริ่มต้นที่วันนี้ และไม่ได้จบลงที่เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง การกระทำ ความคิด และเจตนาที่สั่งสมมา ล้วนเป็นสายธารที่ไหลมาบรรจบกันในปัจจุบัน หากตัดสายธารนั้นออก เหลือเพียงภาพตรงหน้า ความเข้าใจย่อมบิดเบือน และความรู้สึกว่าถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรมย่อมขึ้น ธรรมะมิได้กล่าวว่า ชีวิตใจดี หรือชีวิตโหดร้าย ธรรมะเพียงชี้ให้เห็นว่า ชีวิตซื่อตรงต่อกฎของมันเอง ความซื่อตรงนี้ไม่ปราณีต่ออารมณ์ ไม่สนใจคำวิงวอน และไม่หยุดรอใครทำใจได้หรือไม่ได้ เหตุถูกวางไว้เช่นไร ผลย่อมคลี่คลายออกมาเช่นนั้น ความไม่ยุติธรรมที่ใจรับรู้ จึงเป็นเพียงเสียงสะท้อนของความไม่เข้าใจ มิใช่ความผิดพลาดของชีวิต
ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ และไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเพื่อกลั่นแกล้งใครเป็นการส่วนตัว
ทุกความสุขและความทุกข์มีโครงสร้างของมัน มีที่มา มีน้ำหนัก และมีเวลาของมันเอง เพียงแต่มนุษย์มักเลือกมองเฉพาะผลที่กระทบใจในขณะหนึ่ง แล้วตัดสินทั้งกระบวนการว่าไม่ยุติธรรม การเห็นเช่นนี้ทำให้ใจเหนื่อยล้า เพราะพยายามต่อรองกับสิ่งที่ไม่อาจต่อรองได้ ความตรงไปตรงมาของชีวิตจึงไม่ใช่ความโหด แต่เป็นความซื่อสัตย์ต่อความจริง หากมองลึกลงไปจะเห็นว่าธรรมชาติไม่เคยหลอกลวงใคร มีแต่ใจมนุษย์ที่หลอกตนเองด้วยความคาดหวังว่าทุกอย่างควรเป็นไปตามความคิดของตน เมื่อความจริงไม่เป็นเช่นนั้น ความขัดแย้งภายในจึงเกิดขึ้น และความทุกข์ก็เริ่มทำงานอย่างเงียบงัน
ความเข้าใจผิดเรื่องความยุติธรรมของชีวิต ชีวิตที่แต่ละคนกำลังเผชิญอยู่นั้น มักถูกนำไปเปรียบเทียบกับชีวิตของผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว เมื่อเห็นบางคนเกิดมาพร้อมความสะดวกสบาย ขณะที่บางคนต้องดิ้นรนตั้งแต่ยังไม่ทันรู้ความ ความคิดก็เริ่มตั้งคำถามว่า ชีวิตเลือกข้างหรือไม่ ความรู้สึกนี้ไม่ได้เกิดจากปัญญา แต่เกิดจากการเอาความคาดหวังของใจไปทาบกับความจริงของธรรมชาติ ใจมนุษย์อยากให้โลกมีเส้นตรงเดียวกันสำหรับทุกคน อยากให้การให้และการรับเป็นไปอย่างเท่าเทียมในทันที แต่ชีวิตไม่ได้ดำเนินไปตามภาพที่ใจวาดไว้ ชีวิตดำเนินไปตามเหตุปัจจัยที่สั่งสมแตกต่างกัน ความไม่สบายใจจึงเกิดขึ้น เมื่อความจริงไม่ตอบสนองความอยาก มนุษย์มักใช้คำว่ายุติธรรมเป็นเครื่องตัดสินทุกเหตุการณ์ แต่ความยุติธรรมที่ถูกพูดถึงนั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงความพอใจของใจตนเอง หากสิ่งใดเกิดแล้วตรงกับความหวัง ใจก็เรียกว่ายุติธรรม หากสิ่งใดกระทบความรัก ความหวง ความกลัว ใจก็รีบปฏิเสธว่าไม่ยุติธรรม โดยไม่เคยหยุดพิจารณาว่า ความจริงของชีวิตนั้นมีหน้าที่ตอบสนองความรู้สึกหรือไม่ ธรรมชาติไม่เคยรับปากว่าจะทำให้ใครพอใจ ธรรมชาติมีเพียงหน้าที่ทำให้เหตุส่งผลอย่างตรงไปตรงมา
เมื่อความสูญเสียมาเยือน ใจมักถามว่าทำไมต้องเกิดกับตน เมื่อความพยายามไม่ให้ผลอย่างที่หวัง ใจมักกล่าวโทษว่าชีวิตใจร้าย แต่คำถามเหล่านี้ล้วนตั้งอยู่บนสมมุติฐานว่า ชีวิตควรทำหน้าที่แจกจ่ายรางวัล และบทลงโทษตามความเข้าใจของมนุษย์ ทั้งที่แท้จริงแล้ว ชีวิตไม่ได้ทำหน้าที่เช่นนั้น ชีวิตทำหน้าที่เพียงเปิดเผยผลของเหตุที่ถูกกระทำไว้ในช่วงเวลาที่เหมาะสม เหตุบางอย่างมองไม่เห็น เหตุบางอย่างถูกลืม แต่ผลไม่เคยลืมหน้าที่ของตน
ความรู้สึกว่าโลกไม่ยุติธรรม จึงเป็นผลจากการมองชีวิตแบบตัดตอน มองเพียงช่วงสั้นของกระแสเหตุและผล แล้วตัดสินทั้งเรื่องด้วยอารมณ์ หากมองลึกลงไปจะเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้โดดเดี่ยวจากอดีต ความคิด การตัดสินใจ และการกระทำที่สะสมมา ล้วนเป็นแรงผลักที่ค่อยๆ พาชีวิตมาถึงจุดที่ยืนอยู่ การมองข้ามความต่อเนื่องนี้ทำให้ใจเข้าใจผิด และความเข้าใจผิดนั่นเองที่ก่อให้เกิดความขุ่นมัว
ธรรมะจึงไม่ได้สอนให้โทษชีวิตหรือยกย่องชีวิต แต่ชี้ให้เห็นความจริงของชีวิตตามที่เป็น ชีวิตไม่อ่อนโยน และชีวิตก็ไม่โหดร้าย ชีวิตไม่เอาใจใคร และชีวิตก็ไม่กลั่นแกล้งใคร ชีวิตเพียงซื่อตรงต่อกฎของเหตุและผลอย่างไม่เอนเอียง ความซื่อตรงนี้อาจขัดใจผู้ที่ยังยึดความอยากเป็นศูนย์กลาง แต่สำหรับผู้ที่เริ่มมองเห็นตามความจริง ความซื่อตรงนี้คือรากฐานของปัญญา เมื่อยังยืนอยู่บนความคิดว่าชีวิตควรยุติธรรมตามความหมายของตน ใจจะเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ การน้อยใจ และการต่อต้านความจริง แต่เมื่อเริ่มเห็นว่าชีวิตไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อสนองอารมณ์ ความคิดเช่นนั้นจะค่อยๆคลายตัวลง ความไม่เข้าใจจะยังคงอยู่บ้าง แต่ความดิ้นรนภายในจะเริ่มเบาลง การมองชีวิตตามความตรงไปตรงมาของมัน จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเห็นธรรม แม้นหนทางนี้จะยังยาวไกล
เหตุและผลไม่เคยหลอกลวง ชีวิตดำเนินไปตามกฎของเหตุและผลที่ไม่เคยหลงผิด ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ และไม่มีสิ่งใดหายไปโดยไม่มีเงื่อนไขรองรับ การกระทำในอดีต ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำที่ถูกสะสมไว้ จะเป็นเมล็ดที่รอวันให้ผล บางผลให้เร็ว บางผลให้ช้า บางผลปรากฏในรูปแบบที่ไม่คาดคิด การมองเห็นเพียงผลลัพธ์ในปัจจุบัน โดยไม่เข้าใจสายธารเหตุที่ยาวนาน จึงทำให้ใจเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าไม่ยุติธรรม แต่แท้จริงแล้ว เหตุและผลดำเนินไปอย่างซื่อตรงเสมอ มนุษย์มักประเมินเหตุผลเพียงจากสิ่งที่ตนเห็น แต่เหตุบางอย่างแฝงอยู่ในเงื่อนไขที่มองไม่เห็น ลมที่พัดผ่านต้นไม้ อากาศที่เปลี่ยนแปลง
และความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเหตุที่ก่อให้เกิดผลในเวลาที่เหมาะสม การมองเพียงผิวเผินทำให้ใจพยายามเรียกร้องความยุติธรรม ในสิ่งที่ไม่อาจเรียกร้องได้ การเข้าใจความต่อเนื่องของเหตุและผล จึงเป็นกุญแจสำคัญ ที่ทำให้ใจไม่หลงโทษโลก
บางครั้งเหตุที่คิดว่าชั่วร้ายหรือไม่เป็นธรรม ก็ให้ผลดีในรูปแบบที่ไม่คาดคิด คนที่ประสบความทุกข์หนัก อาจได้รับความเข้มแข็งและปัญญาที่ไม่สามารถได้มาโดยง่าย คนที่ได้รับความสุขอย่างง่ายดายอาจไม่ได้เรียนรู้คุณค่าของความเพียรพยายาม ชีวิตจึงไม่จำเป็นต้องชดใช้หรือแก้แค้นตามความคิดของใจ มันเพียงตอบสนองต่อเหตุที่ถูกสร้างไว้โดยตรงตามลำดับเวลาที่เหมาะสม ความตรงไปตรงมาของเหตุและผลนี้ไม่เคยเลือกปฏิบัติ คนที่ดีหรือเลวเพียงใดก็ไม่มีผลต่อกฎของธรรมชาติ ผลย่อมเกิดขึ้นตามแรงของเหตุ ความตั้งใจ ความจริงใจ และความไม่ประมาท ล้วนเป็นปัจจัยที่กำหนดผลอย่างละเอียด ความเข้าใจเช่นนี้ช่วยให้ใจลดความโกรธและความน้อยใจ เพราะเมื่อเห็นว่าโลกไม่เอาใจใคร ชีวิตไม่ได้หลอกลวงใคร การดิ้นรนต่อสู้กับความไม่ยุติธรรมในความคิดก็จะลดลง แม้เหตุและผลจะซื่อตรง แต่ใจมนุษย์ยังยึดติดกับความอยากให้ผลตรงกับอารมณ์และความพอใจของตน การต่อสู้กับความจริงเช่นนี้ทำให้เกิดความทุกข์ซ้ำซ้อน ชีวิตไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใคร แต่เพราะใจไม่เข้าใจธรรมชาติของมัน ความขัดแย้งจึงเกิดขึ้น การเข้าใจความตรงไปตรงมาของเหตุและผล จึงไม่เพียงการรับรู้ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะมองสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างลึกซึ้งกว่าผลลัพธ์ที่ปรากฏ
เมื่อเข้าใจว่าชีวิตไม่เอียงไปทางใดทางหนึ่ง ความอยากจะให้สิ่งใดเกิดหรือไม่เกิดจะค่อยๆลดลง การเห็นความจริงเช่นนี้เป็นรากฐานของปัญญา เพราะปัญญาไม่เกิดจากการเรียกร้องความยุติธรรม แต่เกิดจากการเข้าใจความซื่อตรงของโลก และเหตุปัจจัยที่ดำเนินไปตามลำดับของมัน การรับรู้เช่นนี้ทำให้ใจค่อยๆสงบ แม้จะยังไม่เข้าใจทุกเหตุการณ์ แต่การยอมรับความตรงไปมาของชีวิต ช่วยให้ไม่หลงโทษโลก และไม่ถูกผลลัพธ์ที่ไม่ตรงใจทำร้ายใจตนเอง ชีวิตสอนว่า ผลไม่ได้ปรากฏเพื่อเอาใจ แต่เพื่อแสดงให้เห็นเหตุที่กระทำไว้ การมองชีวิตผ่านเลนส์นี้ ช่วยให้ใจเข้าใจว่า ความทุกข์และความสุข ล้วนเป็นครูที่เงียบสงบ ความตรงไปมาของชีวิตไม่เคยโกหก ไม่เคยเบี่ยงเบน มันเป็นเพียงสิ่งที่ดำเนินตามหน้าที่ของมัน โดยไม่หยุด ไม่ช้า และไม่เร็วเกินไป ความเข้าใจเช่นนี้ทำให้ความโกรธ ความน้อยใจ และความคาดหวังที่ไม่ตรงกับความจริง ค่อยๆจางหายไป และเริ่มเห็นโลกอย่างเป็นธรรมชาติขึ้น
ความไม่ยุติธรรมที่ใจสร้างขึ้น หลายครั้งที่ความทุกข์เกิดขึ้น ใจมักตัดสินว่า โลกไม่ยุติธรรม แต่แท้จริงแล้วความรู้สึกนี้เกิดจากมุมมองของใจเอง มนุษย์มักเปรียบเทียบชีวิตตนกับชีวิตผู้อื่น มองเห็นเพียงความสุขหรือความทุกข์ของใครบางคนในช่วงเวลาหนึ่ง แล้วตัดสินทั้งโลกว่าลำเอียง การมองเช่นนี้ทำให้เกิดความไม่พอใจ ความโกรธ และความเศร้าใจโดยไม่จำเป็น ความคิดที่ว่าทำไมฉันต้องทุกข์ในเมื่อคนอื่นกลับสุข เป็นเพียงภาพสะท้อนของความอยากให้โลกเป็นไปตามความเข้าใจของใจ ไม่ใช่ความจริงของชีวิต ชีวิตไม่ได้ให้รางวัลหรือบทลงโทษตามความพอใจของใคร ชีวิตให้ผลตอบสนองต่อเหตุที่เกิดขึ้นตามลำดับเวลาและเงื่อนไขของมันเอง การกระทำและเจตนาที่ถูกสะสมมาตลอดเวลา จะปรากฏผลในรูปแบบที่เหมาะสมกับเงื่อนไข ไม่ว่าผลนั้นจะถูกใจหรือไม่ก็ตาม การมองเพียงสิ่งที่ปรากฏและตัดสินว่าไม่ยุติธรรม จึงเป็นการมองแบบตัดตอน ขาดความเข้าใจในสายธารของเหตุและผลที่เชื่อมโยงกัน
หลายครั้งที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถูกตีความในแง่ลบ เพราะใจยังยึดติดกับความคาดหวังของตน การมองว่าผลของเหตุไม่ตรงกับความปรารถนาทำให้ใจโกรธและน้อยใจ แต่หากพิจารณาลึกลงไป จะเห็นว่าผลที่เกิดขึ้นอาจเป็นบทเรียนที่สำคัญ หรือเป็นแรงผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นในชีวิต บางความสูญเสียทำให้เกิดความเข้มแข็งและปัญญา บางความสำเร็จทำให้ใจสงบและเข้าใจคุณค่าของความพยายาม การมองเพียงด้านเดียวจึงทำให้ใจสร้างความไม่ยุติธรรมขึ้นเอง ความไม่ยุติธรรมที่ใจสร้างขึ้นยังเกิดจากการตัดสินว่าใครสมควรได้รับสิ่งใด หรือใครสมควรถูกลงโทษ การเปรียบเทียบชีวิตตนกับผู้อื่นทำให้เกิดความขุ่นมัว เพราะมักมองเพียงฉากเดียวของชีวิตคนอื่น โดยไม่เห็นความต่อเนื่องของเหตุและปัจจัยที่ทำให้ชีวิตผู้อื่นเป็นเช่นนั้น ชีวิตของแต่ละคนมีเงื่อนไขและแรงผลักแตกต่างกัน การเปรียบเทียบจึงเป็นการสร้างภาพลวงตาของความไม่ยุติธรรมขึ้นในใจ
อีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ใจรู้สึกว่าโลกไม่ยุติธรรม คือการลืมไปว่าผลบางอย่างเกิดขึ้นช้า และบางอย่างเกิดเร็ว บางเหตุให้ผลอย่างเด่นชัดและง่ายต่อการสังเกต แต่บางเหตุซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กน้อยของชีวิตที่มองไม่เห็น การมองเพียงผลที่เห็นชัดทำให้ใจเข้าใจผิด และเรียกสิ่งนั้นว่าชีวิตไม่ยุติธรรม การเรียนรู้ที่จะเห็นความต่อเนื่องของเหตุและผล ช่วยให้ใจลดความทุกข์ และเข้าใจความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธ ความเข้าใจว่าความไม่ยุติธรรมส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากการตีความของใจ ไม่ใช่จากโลก จะช่วยให้ใจเริ่มสงบ การยอมรับความจริงว่า โลกไม่ถูกสร้างมาเพื่อเอาใจใคร จะทำให้ไม่หลงเรียกร้องความยุติธรรมจากสิ่งที่ไม่สามารถให้ได้ ความเข้าใจเส้นนี้เป็นก้าวแรกที่สำคัญในการเห็นธรรม เพราะเมื่อใจเห็นความจริงอย่างตรงไปตรงมา ความขุ่นมัวที่เกิดจากการเปรียบเทียบ และการตัดสินใจตามอารมณ์จะค่อยๆ ลดลง แม้ความเข้าใจนี้ยังไม่สามารถทำให้ทุกความทุกข์หายไป แต่ช่วยให้เกิดปัญญาในการมองชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ เริ่มเห็นว่าเหตุและผลดำเนินไปตามกฎของมันเอง ไม่อิงตามความอยากของใจ และความทุกข์บางอย่างเกิดขึ้นเพื่อสอนให้เข้าใจความตรงไปตรงมาของชีวิต ความไม่ยุติธรรมที่ใจเคยสร้างขึ้น จึงค่อยๆ ถูกละลายด้วยความเข้าใจว่า ชีวิตตรงไปตรงมาอยู่เสมอ และไม่เคยหลอกลวงใคร ความจริงที่ใจไม่อาจหลีกเลี่ยง ชีวิตไม่ได้ปราณีและไม่ได้เอาใจใคร มันไม่รอให้ใจพร้อม และไม่ชะลอเพื่อความสบาย ความตรงไปตรงมาของชีวิต อยู่ตรงที่เหตุและผลจะดำเนินไปตามลำดับของมันเอง ไม่เร็วเกินไป ไม่ช้าเกินไป และไม่เอนเอียงไปทางใด ตามความชอบหรือความกลัวของใจ สิ่งใดเกิดขึ้นก็เพราะเหตุ สิ่งใดดับไปก็เพราะปัจจัยรองรับ โลกไม่ได้โกรธหรือชังใคร เพียงแต่ดำเนินไปตามกฎของมันอย่างซื่อตรง
เมื่อใจยังยึดติดกับความอยาก ความตรงไปตรงมาของชีวิตจึงกระแทกใจอย่างแรง เพราะมันตรงข้ามกับภาพที่ใจสร้างขึ้น มนุษย์มักมองหาความยุติธรรมจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่แท้จริงแล้ว ความยุติธรรมเป็นเพียงความพอใจของใจเอง โลกไม่มีหน้าที่ที่จะให้ผลที่ตรงตามความอยาก ความสุขและความทุกข์ที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นผลของเหตุที่ถูกสร้างไว้ การพยายามต่อรองกับความจริงเช่นนี้ทำให้ใจเหนื่อยล้าและขุ่นมัว การเห็นความตรงไปตรงมาของชีวิตอย่างแท้จริง คือการเห็นว่า โลกไม่เคยทำร้ายและไม่เคยปลอบโยน มันเพียงแสดงผลของเหตุที่เกิดขึ้นโดยตรง
ความจริงเช่นนี้ไม่ใช่คำปลอบใจ แต่เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับ การฝืนเรียกร้องให้ชีวิตเอาใจ หรือชดเชยตามความอยาก จะนำมาซึ่งความขัดแย้งภายใน ความตรงไปตรงมาของชีวิต เป็นครูที่เงียบสงบ มันสอนให้เห็นว่า ความทุกข์และความสุข เกิดขึ้นตามแรงของเหตุที่สะสมไว้ ลมที่พัดผ่าน ต้นไม้ที่โอนเอ็น น้ำที่ไหล และดินที่รองรับ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ไม่เคยโกหก การเข้าใจสิ่งนี้เป็นการเริ่มเห็นธรรมอย่างแท้จริง บางครั้ง เหตุการณ์ที่ใจมองว่าโหดร้ายและไม่ยุติธรรม กลับมีบทบาทสอนใจ ความสูญเสียที่หนักหน่วง อาจทำให้เกิดความเข้มแข็งที่ไม่อาจได้มาโดยง่าย ความผิดหวังอาจเป็นแรงผลักดันให้เกิดความระมัดระวัง และความรู้สึกเห็นคุณค่าของชีวิตมากขึ้น ความสำเร็จที่ได้มาโดยง่าย อาจเป็นเพียงการเตรียมใจให้พร้อมสำหรับบทเรียนต่อไป เมื่อใจเริ่มเห็นว่า ผลไม่จำเป็นต้องตรงตามความอยาก ความขัดแย้งภายในจึงลดลง
ความตรงไปตรงมาของชีวิตไม่เคยเลือกปฏิบัติ ไม่ว่าคนจะดีหรือชั่ว ผลย่อมเกิดตามแรงของเหตุที่เกิดขึ้น ความตั้งใจ ความจริงใจ และความไม่ประมาท ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดผล แม้ผลนั้นอาจไม่ปรากฏทันที การเข้าใจว่าชีวิตซื่อตรงต่อเหตุและผลทำให้ใจค่อยๆ ปล่อยวางความโกรธ ความน้อยใจ และความคาดหวังที่ไม่สอดคล้องกับความจริง แม้จะยอมรับความจริงแล้ว ความทุกข์บางอย่างก็ยังปรากฏ เพราะชีวิตไม่ได้หยุดรอใจจะเข้าใจ ความตรงไปตรงมาของชีวิตอยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ แต่เมื่อเริ่มเห็นว่าความทุกข์และความสุขเป็นเพียงผลของเหตุที่เกิดขึ้น ใจเริ่มมีปัญญาและสงบลง การมองโลกอย่างตรงไปตรงมาช่วยให้ไม่หลงโทษชีวิต และไม่หลงเชื่อว่าความทุกข์คือการลงโทษ แต่เป็นผลของสิ่งที่กระทำไว้โดยซื่อตรง การเข้าใจความจริงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการพิจารณาธรรมอย่างลึกซึ้ง เมื่อเห็นว่าชีวิตตรงไปตรงมา ไม่เคยโกหก ไม่เคยเอียง และไม่เคยปล่อยใครโดยไม่มีเหตุ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพียงการแสดงออกของสิ่งที่ถูกกระทำไว้ ไม่ใช่การเอาใจหรือการกลั่นแกล้ง เมื่อใจเริ่มรับรู้ความตรงไปตรงมานี้ ความทุกข์ที่เคยเกิดจากการต่อรองกับโลกค่อยๆจางลง เหลือเพียงการตระหนักรู้ถึงความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง
การยอมรับความตรงไปตรงมา ชีวิตไม่เคยเอนเอียงไปทางใดทางหนึ่ง ชีวิตไม่เคยปราณีหรือโหดร้ายตามความคิดของใจ มันเพียงซื่อตรงต่อเหตุและผลที่เกิดขึ้น ตามลำดับและเงื่อนไขของมันเอง การกระทำใดที่เกิดขึ้น ไม่ว่าใหญ่หรือเล็ก จะส่งผลในรูปแบบที่สอดคล้องกับแรงของเหตุที่สะสมไว้ การเข้าใจความตรงไปตรงมานี้ ช่วยให้ใจเริ่มลดความคาดหวังและความเรียกร้องต่อโลก เพราะโลกไม่เคยให้สิ่งใดตามความอยาก แต่ให้สิ่งที่สอดคล้องกับเหตุที่เกิดขึ้น ความทุกข์และความสุขที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นครูที่เงียบสงบ ความสูญเสียหนักหน่วง สอนให้ใจเข้มแข็งและรอบคอบ ความสำเร็จสอนให้ใจสงบและเห็นคุณค่าของความเพียรพยายาม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่รางวัลหรือการลงโทษ แต่เป็นผลที่ปรากฏตามแรงของเหตุที่สร้างไว้โดยตรง การเห็นเช่นนี้ช่วยให้ใจเริ่มวางความโกรธ ความน้อยใจ และความรู้สึกว่าโลกไม่ยุติธรรมลงได้
เมื่อเข้าใจว่าความไม่ยุติธรรมส่วนใหญ่เกิดจากการตีความของใจเอง ใจเริ่มสงบและไม่หลงโทษชีวิต การเปรียบเทียบกับผู้อื่นค่อยๆจางลง เพราะเริ่มเห็นว่าชีวิตของแต่ละคนดำเนินไปตามเงื่อนไขและแรงผลักที่แตกต่างกัน การเข้าใจว่าผลไม่ได้เกิดจากการเลือกปฏิบัติ แต่เกิดจากเหตุที่สะสมไว้เป็นการเปิดปัญญา ทำให้ใจไม่หลงเชื่อว่าโลกโกงหรือใจร้าย การยอมรับความตรงไปตรงมาของชีวิต ไม่ใช่การละทิ้งความหวังหรือความพยายาม แต่เป็นการเห็นความจริงอย่างชัดเจนว่า เหตุและผลดำเนินไปโดยไม่หยุด ไม่ช้าและไม่เร็วเกินไป ใจที่เห็นความจริงเช่นนี้ จะไม่ดิ้นรนกับสิ่งที่ไม่อาจควบคุม ไม่โกรธเมื่อผลไม่ตรงกับความอยาก และไม่ลุ่มหลงในความสุขที่เกิดขึ้นโดยง่าย การยอมรับความตรงไปตรงมาเช่นนี้ คือการตั้งอยู่บนพื้นฐานของปัญญา ไม่ใช่ความอ่อนโยนหรือความสวยงามของโลก
เมื่อใจค่อยๆรับรู้ความจริงว่า โลกตรงไปตรงมา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่การเอาใจหรือกลั่นแกล้ง แต่เป็นการแสดงผลของเหตุที่เกิดขึ้นตามลำดับเวลา ใจจะเริ่มเข้าใจความสำคัญของการกระทำความคิดและเจตนา เพราะสิ่งเหล่านี้คือเมล็ดที่หว่านลงไป เพื่อให้ผลในเวลาที่เหมาะสม การเห็นเช่นนี้ทำให้ไม่หลงเรียกร้องความยุติธรรมจากโลก และไม่ปล่อยให้ความทุกข์จากความเข้าใจผิดกัดกินใจ ชีวิตตรงไปตรงมาไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าใจ แต่เมื่อเข้าใจแล้ว ความทุกข์ที่เกิดจากการต่อรองกับโลกจะลดลง ความสงบและปัญญาจะค่อยๆเกิดขึ้นในใจ การยอมรับความตรงไปตรงมาของชีวิต ช่วยให้ใจตั้งอยู่บนความจริง และไม่หลงโทษใคร ไม่หลงโทษฟ้า ไม่หลงโทษดิน แต่จะรู้จักดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวัง ความเข้าใจ และการกระทำที่สอดคล้องกับความจริง ความตรงไปตรงมาของชีวิตเป็นครูที่ไม่เคยเหน็ดเหนื่อย มันสอนให้ใจเห็นความจริงของเหตุและผล แม้ผลจะไม่ตรงใจหรือไม่ปรากฏทันที ใจที่เข้าใจจะไม่โกรธ ไม่เศร้า และไม่หลงคาดหวัง แต่จะใช้ปัญญาในการรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้น ความทุกข์และความสุขจะกลายเป็นเพื่อนร่วมทางที่คอยสอนและชี้ทาง การยอมรับความตรงไปตรงมาของชีวิต จึงเป็นบทเรียนสูงสุดที่ทำให้ใจสงบและเข้าใจธรรมชาติอย่างแท้จริง